โอเคครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนการทำปกคลิปนะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลยนะครับขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงกันนั้นก็ไปรับชมรับฟังกันนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะทำปกคลิปเป็นของ Roblox เนาะก็เราก็เปิด Roblox ขึ้นมาเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map All Star เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในโลกสองนะครับผมเดี๋ยวเราจะหา location ในการถ่ายรูปทำปกนะครับผมเออผมว่าแถวๆบริเวณตรงนี้โอเคแล้วครับเนี่ยตรงนี้นะ โอเคผมใช้นี้แล้วกันนี่ประมาณนี้นะครับซูมเข้ามานิดนึงมาให้มันใกล้ๆหน่อยอ่าแบบนี้ครับผมแล้วก็แคปจอเลยครับ โบ๊ะ เรียบร้อยหลังจากที่เราแบบจัดการไปถ่ายภาพมาแล้วนะครับผมเราก็จะมาถึงขั้นตอนการใช้ Photoshop นะครับตรงนี้เราจะทำแบบ โดยการใช้ Photoshop นะขั้นแรกเนี่ยสร้างภาพขึ้นมาครับเป็นขนาด หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ นี่ประมาณนี้เลยกด create ขึ้นมาแล้วก็เอาภาพมาแปะนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ภาพมาแปะแล้วนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะอย่างแรกเลยที่เราจะทำนะครับคือการซูมครับซูม ซูมเป็นส่วนที่เราจะเอามาใช้งาน ก็เป็นส่วนนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราซูมภาพเสร็จแล้วเนาะ ต่อมานะครับเราจะมาแบบทำให้แบบด้านหลังมันเบลอกันนะครับโดยส่วนตรงนี้เนี่ยอาจจะทำยากนิดนึงนะเพราะว่ามีฮอกมันแบบเห็นไหมออร่ามันทำยากมากนะครับอาจจะทำหน้าชัดหลังเบลอได้ยากขึ้นนะครับผม แต่ว่าไม่เกินความสามารถครับกด Ctrl J ขึ้นมานะครับผม นี่ แล้วกด select นะครับ subject ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ จะเห็นได้ว่ามันเรียกได้มัวตัวมัวซัวมาก จากนั้นเรามาใช้ตัวนี้ครับ quick selection tool นะครับผม อ่าขั้นตอนแรกคงต้องบวกก่อนนะครับเราจะเลือกขาไปด้วยเนาะ โอเคอันนี้มันอาจจะกินมานิดนึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยแก้ทีหลังนะครับ อ่ะต่อมาเราจะกด เป็นอ่านี่นะครับผมขวาล่างนี้นะเป็น add layer mask นะครับ กดไปปุ๊บเรียบร้อย แล้วเราก็ลงมาที่ layer ที่สองนะครับ เป็น filter แล้วก็ blur shift shift นะครับตรงนี้นะ จะสังเกตได้ว่าพื้นหลังมันจะแบบเบลอนะครับ เราจะลงมาแบบนี้ แล้วก็ลงมา โอ้โอ้อันนี้จะเป็นการปรับความเบลอของพื้นหลังนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แบบนี้นะครับผม อ่ะอันนี้ผมจะแบบให้แบบตรงพื้นด้านล่างเนี่ยมันแบบ มันมันยังมีความเป็นภาพปกติอยู่เนาะแล้วให้มันเบลอแค่ครึ่งเดียวนะครับ อ่ะทุกคนก็ลองปรับจูนกันดูเองแล้วกันนะครับ ตรงเมนูนี้นะ ทีนี้กด enter ไป เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราจะได้แบบภาพแต่ว่าแบบทุกคนเห็นไหมมันจะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมันไม่โดนเบลอครับ ตรงนี้ชื่อเราด้วยนะครับ ตรงเขาเนาะแล้วก็จะมีส่วนส่วนของผมที่มันโดนเบลอไป แต่แบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ทีนี้ถามว่าจะแก้ยังไงนะครับพวกส่วนพวกนี้นะมีฮอกนี่ก็โดนเบลอแบบไม่สวยเท่าไหร่เลย แต่ก็มีฮอกมันก็ไม่ได้ดูแบบมีปัญหามาก แต่มีปัญหาคือตรงหัวเรานะครับ เราจะมาแก้กันด้วยการกดเข้ามาตรงนี้ครับ เป็น layer mask เนาะตรงนี้นะครับ สีดำๆเนี่ย แล้วก็มาที่ นี่ครับ ตัวเอาไว้วาดอะ ขยายหัวนิดนึง แล้วก็เลือกสีเป็นสีดำนะครับ จะใช้ในการกลบนะครับ กลบของพวกนี้ให้หมดเลยนะครับผม อย่าลืมนะว่าทำใน layer นี้นะนี่ layer สีดำเนี่ย เออผมกดผิดครับขอโทษ ทำใน layer สีดำนี้นะครับ โอเค ก็กดไป อันนี้เป็นวิธีแก้สำหรับโมเดลที่พอกด select subject แล้วอ่ะ มันไม่ครอบตัวละครเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามัน มันครอบพอดีเป๊ะทุกคนไม่ต้องมานั่งแก้เหมือนผมก็ได้นะ อันนี้มันจะทำให้แบบภาพมันเบลอดีกว่านิดนึง มันจะลอยๆอ่ะตัวละครเรามันจะแยกออกจากฉากนะครับ ผมรู้สึกโอเคกว่านะ ถ้าเกิดมันแยกออกจากฉาก จะเป็นแบบเหมือนทำหน้าชัดหลังเบลอครับ โอเค ตอนนี้ผม ก็เบลอด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนผมจะเบลอตรงเขามันล้ำเส้นเข้ามาเยอะเลยเนาะ แล้วก็ส่วนตรงแขนเนี่ยมันโดนเบลอไปนะครับผม ผมจะมาแก้ตรงนี้กันนะครับ ด้วยการใช้เป็นสีขาวนะครับ อ่ะ สีขาวนี่เป็นการเหมือน เนี่ยเปิดไว้อย่างนี้นะครับ อ่า แบบนี้เนาะ ก็ปาดตามแขนเลยครับที่เห็นเลย ปาดไป ออกไปไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาสีดำมาโถมเหมือนเดิมนะครับ ให้มันแบบ ตอนนี้เราเอาแขนคืนมาให้ได้ก่อนครับ ให้มันดูเป็นธรรมชาติตัวละคร Roblox เนาะ ประมาณนี้ นะครับ แขนก็จะมีล้ำเส้นไปนะครับผม ส่วนตรงนี้นี่ผมเผลอ เอาผมไปด้วยนะครับ ก็แก้กันวนไปครับผม อันนี้ผมเอาเขาไปนะครับ อ่ะ แล้วก็มาโถมสีดำเหมือนเดิมครับผม หัวแปรงเล็กๆเนาะ อันนี้จะเป็นการเก็บงานตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ สบายไปเลยนะครับ อย่าให้มันเข้าเนื้อมากเกินไปนะครับผม ซูมเข้าไป ปกติแล้วผมไม่ได้มานั่งแก้บ่อยขนาดนี้นะ ในแบบงานปกติอ่ะมันมันแบบไม่ได้ผิดพลาดเยอะขนาดนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่านี้มันเพราะมุม มุมกล้องหรือว่าสถานที่ที่ผมเลือกมันเป็นโลกสองอ่ะ มันสีสันมันเยอะไง เออ อาจจะมีสีดำตอน Quick Selection อาจจะแบบเลือกไปหลายอย่างนะครับ แต่งานนี้ถือว่าไม่ได้ยากมากนะ เพราะว่าตัวที่แบบที่มันต้องแบ่งด้านหน้าด้านหลังอะมันมีแค่ตัวโมเดลของเรานะครับ กับ อ่าด้านหลังเนาะแค่สองอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบกรณีที่แบบเรานั่งเก้าอี้เงี้ย อันนั้นเราก็ต้องแบบแก้เรื่องเก้าอี้ด้วยนะครับ อย่าง งานนี้นะครับ อันนี้เป็นปกที่ทำไว้เห็นไหม มันก็ต้องแบบ ทำให้เก้าอี้อยู่ด้านหน้าด้วยใช่ปะเออ นะ อันนี้ก็ ผมแก้หมดหรือยังเอ่ย ถ้ามองโดยรวมเนี่ยผมว่ามัน มันโอเคแล้วนะครับ มันโอเคแล้วเนาะ มองโดยรวมคือสวยละ ต่อมานะครับผมเราจะมาทำขอบ แบบสี่เหลี่ยมกันนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลย โดยการเพิ่ม layer นะครับ ขึ้นมาตรงอันที่สองนะ ตรงนี้นะครับ คือตอนแรกก็บวกกดอันนี้ก่อนแล้วก็บวกขึ้นมานะครับไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็สีครับ ทาเอาเทไปเลยนะครับผม จากนั้นก็เอฟเฟกต์นะครับ stroke นะ อ่า แล้วก็ outside เนี่ย ปรับเป็น inside นะครับ จะเห็นได้ว่ามีแบบ stroke เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ สีขาว ตอนนี้ผมทำผิดพลาดไปอย่างหนึ่งก็คือผมเผลอ เอาสีตรงกลางเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ เอาใหม่ เราก็จะเป็นสีนี้เนาะ เออ เอิ่ม แมสตรงนี้ดูเหมือน ผมขอแก้ตรงนี้ก่อนนะ ผม ทำไมมันยังขึ้นอยู่เนี่ย น่าจะไม่โดนล็อกไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ เมื่อกี้แก้งานนิดหน่อยนะครับทุกคน โอ้ มีให้แก้เยอะเลยฮะ คือถ้าเกิดเรามาทำอันนี้เนี่ยใช่ไหม เราจะเห็นแบบ เอ่อ ตรงที่เราต้องแก้บนตัวละครเราเยอะเลยนะครับ ถ้าถ้าทุกคนเห็นเป็นสีแดงๆแบบเนี้ย หรือว่าแบบสีสีของพื้นหลังที่เราเทไปเมื่อกี้ หมายความว่า ตรงตรงเนี้ยมันคือมันโดนเบลอหมดเลยนะครับ ที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ย ส่วนตัวเราตรงนี้มันจะเป็นแบบ มันก็จะหายไปเนาะ ไม่ดิมันจะเป็นตัวที่โชว์อยู่นะครับ มันจะไม่โดนเบลอนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับ ตรงนี้เราเพิ่ม layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งแล้วกด Shift ค้างนะครับ แล้วก็คลิกข้างล่าง แล้วก็กด Ctrl E นะครับ เพื่อรวม layer เนาะ เราก็กดลบครับ เราจะได้ขอบสีขาวมาแล้ว Ctrl T มานะครับ เราปรับแบบนี้นะครับผม โอ้โอดูเหมือนว่าผมจะเผลอทำโมเดลลอย โอเค โมเดลกลับมาอยู่ที่เดิมละ อ่า เท่านี้นะครับ เราก็จะมีแบบขอบสีขาวแล้วใช่ไหม แต่ว่าด้วยความสีมันแบบเป็นแบบเนี้ยเออผมจะมาทำให้มันแบบบางลงนะครับ ด้วย opacity สักห้าสิบก็พอนะครับ โอ้ผมผมผิด layer ผิด layer ขอโทษ layer นี้นะครับ layer ที่เป็นกรอบนะ ลดเหลือห้าสิบประมาณนี้นะครับผม เห็นไหม จะทำให้แบบเขาเรามาดูโดดเด่นขึ้นเนาะ ขาด้วยแบบมันจะดูแบบอยู่ด้านหน้ามากขึ้นนะครับผม สามารถทำเส้นนี่มันใหญ่ได้นะ ปรับตามขนาด stroke ในตอนแรกอะ่ะเออ ตอนนี้เราก็จะได้แบบภาพแบบนี้ขึ้นมาละนะไว้ถ่ายรูปก็ได้นะเนี่ยวิธีเนี้ย ต่อมานะครับผมเราจะเพิ่มข้อความกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นของ live stream เนาะ ผมเคยตั้งเป้าไว้ว่าผมจะทำ stream แบบรับแบกอยู่นะครับผม เพราะแบบแบกคนอะไรเงี้ยเพราะงั้นก็แบบเราก็จะตั้งชื่อ อันนี้จะเป็นปก stream นะครับ เอาไว้แบบมาแบกมาแบกอ่าคนดูกันเถอะประมาณนี้นะครับผม มาแบกคนดูกันเถอะแล้วเราก็จะเอาไว้ซ้ายล่างนะครับ อ่า ให้มันแบบปิดตัวเราประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ขนาดประมาณนี้นะครับ เราก็กด Effect Color Overlay ครับ เอ้ย ขอโทษขอโทษ ไม่ใช่นี้ Effect ครับ Gradient Overlay ครับ Gradient Overlay ตัวนี้นะ ถ้าเกิดเราแบบมันเผลอไปแบบติ๊กตัวอื่นก็ปิดไปนะครับ แล้วก็มาติ๊กตัวนี้นะ โอเค ในส่วนของ Gradient Overlay นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการแบบทำตัวหนังสือไล่สีเนาะ ในคลิปนี้ผมจะทำเป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับ เหมือนคลิปเออในของ stream ปกติเลยนะครับ อันอื่นผมจะทำเป็นตัวหนังสือสีฟ้าไงอ่ะไปได้ประมาณนี้นะครับผมกดโอเคไป เออผมลืมเพิ่ม stroke เพิ่ม stroke มาครับ ปรับกลับเป็น all size ดูซิว่าโอเคหรือยัง จริงๆอ่ะแค่นี้มันก็สวยแล้วนะคนดู แต่ว่าผมอยากได้แบบสีมันดีกว่านี้ เออ อาจจะปรับอ่ะปรับแบบนี้แล้วกัน เราจะมาทำแบบแบ่งแบบยังไงแบบไปด้านหลังเรื่อยๆครับ อืม ผมว่า stroke มันสีสว่างไปครับ ผมขอปรับสีมันแบบ เข้มกว่านี้อีกนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคมา แล้วก็กด Ctrl G ครับ ตรง layer เมื่อกี้นะ เนี่ย layer เนี่ยกด Ctrl Group คือสร้างกรุ๊ปขึ้นมานะครับ แล้วก็กด Filter Drop Shadow เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค ต่อมานะครับผมปรับองศาของเงานะครับ ตอนนี้เงามันจะลงมาข้างล่างใช่ไหม เป็น ร้อยสามสิบห้า นะครับผม ของใครที่ไม่เป็นแบบนี้ก็ปรับปรับตามนี้เลยนะ ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย เป็นปรับตามผมไปเลยนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็ได้แบบนี้แล้วเนาะ ผมว่า ขนาดของเงามันโอเคละ ผมจะปรับสีครับผม สีเนี่ยผมอยากได้สีแบบ น้ำเงิน น้ำเงินนะครับ เข้มหน่อยแล้วกัน แล้วอยากได้เป็นสีฟ้า สีฟ้าเข้มเงี้ย ผมว่าดูอันนี้ไป ประมาณนี้ครับผม ขนาด stroke เอ้ย ขนาด drop shadow ผมว่าใหญ่ไป สำหรับการทำอะไรแบบนี้นะ แบบนี้ โอเคขึ้นเยอะเลยครับ โอเคไป แล้วก็ที่กรุ๊ปเดิมนะ Ctrl G เหมือนเดิมครับผม กด Drop Shadow ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่เราก็จะมาปรับสีแบบ สว่างจี๊ดขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับขนาดให้มันเล็กลง อ่า ไปดูแบบ stroke สองชั้นใช่ไหมเออ แบบนี้นะครับ ในแต่ละแบบในแต่ละ stream เนี่ยผมจะทำไม่เหมือนกันนะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นแบบมันจะเนี่ยจะต่างกันไปในแต่ละคลิปเลยนะครับ ต่อไป เป็นกรุ๊ปที่สองแล้วใช่ไหมก็กด Ctrl G เพิ่มกรุ๊ปขึ้นมาอีก เหตุผลที่ผมสร้างกรุ๊ปแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะไม่รวมภาพแบบให้มันเป็นภาพเดียวเลยเหมือนตอนตอนตอนทำอันเนี้ย ตอนทำขอบอ่ะเพราะว่าเผื่อเราได้แก้นะครับผมเราจะได้แบบไม่ต้องมาลำบากเขียนใหม่เนาะ อ่ะเป็นกรุ๊ปที่สามละกด Ctrl เออขอโทษขอโทษขอโทษมากดที่ Effect นะครับ Effect แล้วก็ Stroke เราจะเพิ่ม Stroke สีขาวขึ้นมากันนะครับ แบบนี้นี่จะทำให้แบบตัวหนังสือเด่นขึ้นไง ดูดู โอเค ตอนนี้ในกลุ่มที่สามเรา เสร็จแล้วนะครับผมเรา เพิ่ม layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับ เราจะมาทำเงาตัวหนังสือกันนะครับผม โอเค เราจะปรับหัวพู่กันเล็กๆเลยนะครับ ตอนนี้เราใช้เป็นพู่กันแบบเต็มเนาะปรับ โอเค กดเวลาเวลาทำอะไรพลาดใช่ไหมให้กด Ctrl แล้วก็ Z นะครับ จะเป็นการย้อนกลับเป็นแบบนี้ทุกโปรแกรมทุกทุกอย่างเลยนะ พื้นฐานการใช้คอมนะครับ โอเค ปรับหัวประมาณนี้ อ้าวประมาณนี้เราก็จะได้แบบเงาตัวหนังสือมาแล้วทุกคนตัวหนังสือก็ดูแบบแยกๆกันเนาะจะอ่านง่ายขึ้นนะครับ เอาล่ะตอนนี้ตัวหนังสือเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆอ่ะผมอยากให้ตัวหนังสือมันแบบ อยู่ตรงกลางนะครับอ่ะ control นี่นะกดคนนี้แล้วกด shift ค้างแล้วก็เลือกอันที่สามเนาะ control G อีกรอบนึงเพื่อแบบแบ่งแยกนะครับผมถ้าเกิดเราอยากได้ตัวหนังสือตรงกลางใช่ไหมประมาณนี้ เออมันก็ดีนะแต่มันกลืนกับพื้นหลังไปเลยเนาะ เออเออ ผมว่าโอเคอยู่นะครับผม ขยายใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วกัน โอ้ประมาณนี้ ตอนนี้ผมว่ามันก็เสร็จแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ แต่ว่าด้านซ้ายนะครับมันยังจะว่างอยู่ โอเคเราอาจจะเอาตัวละครมาแปะก็ได้นะครับทุกคนแบบ แบบนี้เนาะ เป็นตัวละครเรานะครับผม ถ้าเป็นแบบมันอยู่หันหน้าซ้ายใช่ไหม คลิกขวาครับ flip horizon เอออ่านว่าอะไรอ่านให้ถูกสิ flip horizontal horizon horizon ช่างมันเถอะครับ อ่านยากมากเลยไอ้พวกเนี้ยโอเคประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ มันจะมันจะทับตัวหนังสืออยู่เพราะงั้นเราจะเอามาไว้ข้างล่างตัวหนังสือ แบบนี้นี่ไง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมกับการสอนทำคลิปปกเกม Roblox นะครับผมอันนี้ในส่วนของ Roblox นะ ใครอยากให้สอนทำเกมไหนก็ ขอมาได้นะครับผมในคอมเมนต์นะเออ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะบ๊ายบาย